สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับทุกท่าน ล่าสุดนะครับ อ่านข่าวตามนะครับจระเข้ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับใหม่ชาละวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับ ในชุมชน FC ครับ เรื่องนี้ครับ น่าสนใจครับ แล้วก็เตือนสติใครได้หลายคนเกี่ยวกับคดีที่นะครับ กุมารแคะได้มีการฟ้องนะครับนะพ่อพระเอกนะสิครับ เรื่องนี้ครับ น่าคิดครับทุกคนนะครับนะน่าคิดก็อยากให้ทุกคนนะครับ เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากใหม่ชาละวันนะครับ ที่ได้ลงนะครับ ให้ความรู้นะครับ อย่าไปออกตัวแทนใคร อย่าไปอวยใครจนตัวเองมีคดีนะครับ ขอบคุณนะครับล่าสุดนะครับใหม่ชาละวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์ถึงคดีดังนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่นิยายนะครับ แล้วก็เตือนสติใครได้หลายคนเลยครับพี่ครับ มาครับทุกท่านครับ คดีระหว่างนะครับร้อยเอ็ดโจทก์ฟ้องนะครับพ่อพระเอกจำเลย ในฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารนั้น สาเหตุเริ่มต้นจากขาหมูทำคอนเทนต์ขยี้ดำอยู่มาตลอด มันก็ขยี้มาตลอดนะทำไมเพิ่งจะมาเลย จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 พอพระเอกไลฟ์สดพาดพิงถึงร้อยเอ็ดด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ <coughs> ช่อง YouTube ช่องจุดจุดชื่อไลฟ์สดว่าจุดจุดแฮชแท็กแฮชแท็กไลฟ์นี้เป็นสาธารณะผู้ใช้ YouTube สามารถเข้าถึงได้ทุกคน ช่องจุดจุด Channel ขณะนั้นมีผู้ติดตาม 63,200 คน ขณะไลฟ์สดมีผู้ชมเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก พอพระเอกได้กล่าวถ้อยคำว่า ถ้าตอแหลได้โล่ยกให้ ตีหน้าเศร้า เบ้าตายังกับหมีแพนด้า วันๆไม่ทำหาอะไร หาแต่เรื่อง หาแต่คอนเทนต์ หาแต่ประเด็นร้อยเอ็ดไปฟ้อง อีดำนู่นนี่นั่นทุกวันนี่ไงครับ สารพัดยำ ทุกวันนี้อยู่เหมาะเหมาะแม่แม่เพราะอะไร เพราะมันเป็นคดีฟาร์มร้อยเอ็ดนี่ถ้าไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านสี่กอ วุ่นวายกับบ้านสี่กอ กับร้องเรียนจะมีอยู่มีกินไหม คนอย่างละเอียดอะ ไม้หลักปักขี้เลน ใครเข้าข้างก็จะไปยกยอปอปั้นกันอยู่นั่นแหละ และได้อ่านคอมเมนต์ของ FC ที่มาแสดงความคิดเห็นว่า พ่อพระเอกขา อย่าไปให้ค่าคนตีสองหน้า ลับหลังด่า ต่อหน้ายิ้ม คนอย่างละเอียด เนี่ย ไม่จริงใจกับใครหรอก โอ้โหเนี่ยครับคำพวกนี้ครับมันเข้านะครับ ถ้อยคำดังกล่าวและข้อความแสดงคิดเห็น จึงหมายถึงตัวละเอียด ชัดเจน และเป็นการกระทำที่ครบองค์ประกอบฐานความผิด ฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโอ้โหมีมาโฆษณานี่ค่าปรับแพงนะครับ ค่าปรับต้องมี 50,000 40,000 นะครับ เหมือนที่ผมโดนเนี่ย ผมโดนค่าปรับ 50,000 นะครับ ต่อมา ร้อยเอ็ดจึงฟ้องต่อศาล มุกดาหาร เพื่อใช้สิทธิทางกฎหมาย ที่ได้รับจากการกระทำของพ่อพระเอกในนิทานเรื่องนี้ เป็นคดีความจนทุกวันนี้ คำพูดดังกล่าวอาจทำให้บุคคลที่สามได้ยินได้ฟังแล้วมองว่าเป็นคนไม่ดีไม่จริงใจ ไม่มีความน่าเชื่อถือ ย้ายข้างไปมาคบไม่ได้ หากบุคคลอื่นเชื่อตามที่พ่อพระเอกพูด ก็ไม่อยากคบหากับข้าพเจ้า ไม่อยากซื้อขายของกับข้าพเจ้า หรืออาจเกลียดชังข้าพเจ้า และต้องเสียชื่อเสียงในการทำมาหากิน และอยู่ในสังคมต่อไป นี่คือคำฟ้อง ฟังนะครับและอยากเตือนนี่ครับจระเข้นะครับหมายถึงเตือนนั้นนะครับ นี่คือคำฟ้องและอยากจะเตือนทุกคนในการพูดทุกครั้ง คำว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โทษหนักฝ่า ดูหมิ่นหรือหมิ่นเฉยๆเพราะ มีการเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนเป็นวงกว้าง มีผู้รับชมรับฟังเป็นจำนวนมาก ค่าเสียหายและค่าปรับ ถ้าผิดจริง เลยมีมูลค่าค่อนข้างสูงโอ้สูงจริงครับค่าปรับแพงครับผม 50,000 นะครับ มีประมาทด้วยการโฆษณาค่าปรับ 100,000 ถึง 200,000 ครับถ้ารับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับเหมือนที่ผมโดนเนี่ย ผู้กระทำยิ่งเป็นคนดังมีผู้ติดตามเยอะ ยิ่งก่อความเสียหายเยอะ ศาลไคฟงเขาจะดูถึงผู้ติดตามนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ มันขยายมุมกว้างไหมถ้าเราไปพูดไม่ประมาทเขาเนี่ย ถ้าผู้ติดตามเยอะมันก็ขยายมุมกว้างเยอะครับผู้เสียหายก็เยอะ ทำให้เขาเสียชื่อเสียงเยอะนะครับ ผู้เสียหายที่มีคนรู้จักความเสียหายก็จะยิ่งเยอะตามเช่นกัน ความเสียหายมีทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือมีคนเข้าใจว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ไม่น่าคบหา เป็นคนชั่วเลว ทางอ้อมเช่นไม่มีคนมาซื้อขายสินค้าที่ตัวเองขายอยู่ ยอดขายลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากการหมิ่นประมาทหลังจากนั้น เป็นอุทาหรณ์เตือนทุกคนนะ ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าออกมาพูดมาก เปิดหน้าเล่นออนไลน์กันแบบมีสติอย่าใส่ร้ายใส่ฟาร์มคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน <coughs> และอย่ามาปกป้องใครที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา อย่ามาด่าแทนใครที่เพิ่งรู้จักกันในโลกออนไลน์ เวลาโดนคดีฟาร์ม คนที่ถูกทุกข์ใจคือตัวเราเอง และญาติพี่น้องของเราทั้งนั้นถูกต้องครับ พ่อแม่พี่น้อง โลกโซเชียลคือสิ่งสมมุติ พ่อแม่พี่น้องในชีวิตจริงจงรักษาไว้ รักตัวเองก่อนจะไปรักคนอื่น รักคนอื่นจงรักด้วยสติ อย่าหลับหูหลับตารักไปทุกคน อย่าไปปกป้องใครจนเราได้คดี ขอสติจงอยู่กับทุกท่าน ขอบคุณข้อมูลครับแสมแพมนะครับได้คำคอมเมนต์ว่า พ่อแม่พี่น้องโลกโซเชียล คือเลือกสิ่งสมมุติ พ่อแม่พี่น้องในชีวิตจริงจงรักษาไว้รักตัวเองก่อนจะไปรักคนอื่น รักคนอื่นจงรักษาด้วยสติอย่าหลับหูหลับตารักไปทุกคน อย่าไปปกป้องใครจนเราได้คดี ชอบจังเลยครับ เตือนสติได้ใจ ได้เป็นอย่างดี นี่ครับก็ขอบคุณข้อมูลนะครับจากใหม่ชาละวันนะครับที่เอามาโพสต์นี้ครับก็อ่านตามความเป็นจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ